โอ้โห พี่เจ๋งวิดพื้นแขนเดียว ใครเคยเห็นมั้งเนี่ย โอ้โห เอาสองแขนนะ สองแขนปกติ ลองดิ
สองแขนปกติ
ฮึบ ฮึบ โอ้โห ซิทอัพอีกต่างหาก โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห แข็งแรงจริง ลูกฉัน โอ้โห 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 ความแข็งแรงกลับมา โอ้โห อ่ะ จอม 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 จอมวิดพื้น ฮึบ โอ้โห
พ่อ พ่อครับพ่อ
พอแล้วนะ
หนู พ่อเก่งมากอะ ทำอย่างนี้
นั่นน่ะ อ่ะ บาร์นั่นน่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ อยู่ บาร์นั่นน่ะ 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 โอ้ย ระวังจัง ระวังจัง ระวังจังหัวหน้า เออ อ่ะ บาร์นั่นน่ะ เอา รอรับอย่างเดียว ฮึบ เออ Open your mouth.
พ่อเป็นคนถือ